สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา ดูคอนเทนต์ความรู้สึกของเขาถ้ารู้ว่าเราจะจากไปเขาจะรู้สึกอย่างไร มากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เรามาดูกันว่า ความรู้สึกของเขาเนี่ยถ้ารู้ว่าเราจะไป ถ้ารู้ว่าเราจะเลิก ถ้ารู้ว่าเราไม่สู้แล้วในความสัมพันธ์เนี้ยเขาจะรู้สึกยังไง และเขาจะทำยังไง อารมณ์นี้ มากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรขอดูสถานการณ์ความรักของคุณกันก่อน ถ้า คนที่จะดูคลิปนี้ได้ก็คือคนที่กำลังจะไปกำลังจะเลิกหรือเลิกไปแล้ว หรือกำลังคิด ถ้าคุณไม่อยู่ในสถานการณ์นี้ลองไปดูคลิปอื่นดูนะจ๊ะ ต้องอยู่ในสถานการณ์ด้วยนะจ๊ะ โอเคไหม ไพ่ของคุณค่ะ ดูไพ่ของความรักของคุณสองคนมันเป็นอย่างไร ความรักของคุณสองคนเป็นอย่างไร นะจ๊ะ ดินพฤษภกันย์มังกรมันเป็นไพ่ของ Two of Cups อะเรารู้สึกว่าเรารักกันนะ ใช่ไหม เรารักกันใช่ไหม <laughs> มากันที่ความรู้สึกของเขาก่อน ความรักที่ผ่านมาของคุณกับเขานะคะ The Hanged Man เลย The Magician King of Swords The Devil มา ความรักที่ผ่านมาของคุณสองคนมันเป็น Two of Cups อะต่างคนต่างมีความรู้สึกที่ดีให้ต่อกัน คุณรู้สึกดีกับเขา เขารู้สึกดีกับคุณ มันเหมือนเป็นความรู้สึกดีๆ ให้แก่กัน ความรู้สึกที่เหมือนเราเจอใครสักคนเรารู้สึกว่าคนนี้คือเนื้อคู่ คนนี้คือคนที่เรารู้สึกว่า เรารัก คนนี้เป็นความรู้สึกของเราที่เรารู้ว่า เราเจอคนที่เราถูกอกถูกใจอะไรอย่างนี้ ลักษณะของคนที่มีมิตรจิต มิตรจิต มิตรใจที่ดีต่อกัน บางคนอาจจะมาเป็นกัลยาณมิตรกันมาก่อน บางคนอาจจะมองถึงความผูกพัน ความรักความสัมพันธ์ ความผูกพันที่ผ่านมาพอเห็นแล้วมันคลิกเลย พอมันเห็นแล้วมันดี เห็นแล้วมันโอเคสำหรับคุณและเขา ความรู้สึกแบบนี้มันมีกันทั้งคู่เลยค่ะ ต่างคนต่างรู้สึกดีๆให้แก่กัน ต่างมอบความรู้สึกที่ยินดี คุณหน้าตาดี เขาหน้าตาดีหรือเปล่าไม่รู้ว่า แต่มันเหมือนใจตรงกันน่ะ ความรู้สึกของไพ่คือใจเราตรงกัน คุณชอบเขา เขาชอบคุณ ชอบไม่ได้หมายความว่าชอบมาก ต้องการมาก แต่มันไม่ได้หมายความรักนี่มันจะเอ่ย ก็ค่อนข้างยากอยู่นะ แต่ในไพ่ของคุณมันเป็นสี่ดาบ ของเขามันเป็นสี่เหรียญ แต่ความสัมพันธ์มันดูไม่ค่อยราบรื่น มันดูไม่ค่อย มันพักๆอ่ะ มันเบรกเบรกพักๆ เขาเป็นคนค่อนข้างมีความรู้สึก ที่เก็บ ไว้ ไม่ค่อยบอกความรู้สึกของตัวเองออกมา ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยบอกความรู้สึกของตัวเอง ไพ่เป็น vice versa ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกของคุณกับเขาเนี่ย อีกคนหนึ่งอาจจะขี้หึงขี้หวง อีกคนหนึ่งอาจจะไม่บอกอะไรเลย อีกคนหนึ่งก็คิดมากไปเรื่อย คิดน้อยไปทั่ว แต่อีกคนหนึ่งก็ ดูนิ่งๆ ดูเฉยๆ ดูเหมือนไม่ เขาเรียกว่า ดูเหมือนไม่ ความรู้สึกมันไม่ค่อยพูดกันอะ ใช่ไหม อารมณ์ แล้วก็บางคนตอนนี้นะ ในสถานการณ์ณตอนนี้นะ ก็คงเบรกพักกันไปแล้วล่ะ หยุดนิ่งกันไปแล้ว ไม่ได้ติดต่อ ไม่ได้สื่อสารกันแล้ว มันเก็บกอด ความรู้สึกคือมันเก็บกอดความรู้สึกไว้ ไม่บอก ความรู้สึกหรือความต้องการของตัวเอง อีกฝ่ายไม่ให้ อีกฝ่ายก็นิ่งเฉยอะไรอย่างเงี้ย Judgment การปลดปล่อย คุณรู้สึกถึงการอยากปลดปล่อย จากความรู้สึกนี้ ความรู้สึกว่าการอยู่ใน เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณชอบเขามากเลยนะ แต่ว่า เขาไม่ชอบคุณ จริงๆมันไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบคุณนะ จากที่ดูในไพ่เนี่ย ใจตรงกันแหละค่ะ เพียงแต่ไม่แสดงออก ไม่แสดงออก ไม่พูดออกมา เก็บกักกักกันไว้อะแบบฟอร์มจัดเก๊กจัดอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ชอบ คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณจะรักใครสักคน คุณค่อนข้างจะมีความ เขาเรียกว่าอะไร มีความรักแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ รักแบบนิ่งๆเฉยๆ ไม่ต้องแสดงออกเขาก็รู้ <laughs> จะบ้าเหรอใครจะรู้ ไม่พูดแล้วใครจะรู้ ต้องพูดเสต้องพูดออกไป คุณก็ไม่แสดงออก มันเหนื่อย คุณรู้สึกถึงความเหนื่อย คุณอาจจะมองเขาอีกรูปแบบหนึ่งจากที่คุณมอง คุณอาจจะมองเขาเป็นคนฉลาด เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนมีทางเลือกก็ได้ บางคนเป็นนักโหราศาสตร์นักพูดสร้างแรงบันดาลใจคนที่คุณชอบเนี่ย คุณอาจจะมองแบบหนึ่งในส่วนของคุณจากในไพ่นี่นะ <coughs> คุณมองในแบบของคุณ เขาก็มองในแบบของเขา การพูดกัน การสื่อสารมันน้อย ความเข้าอกเข้าใจไม่มี มัวแต่รักกัน แต่ไม่พูดไม่บอก เก็บกด เก็บความรู้สึกนั้นไว้ แล้วเขาจะรู้ได้อย่างไรนะจ๊ะ อารมณ์ประมาณนี้ คุณเหนื่อยแหละกับความสัมพันธ์เนี้ย คุณเหนื่อย บางทีคุณบอกว่าการที่เราชอบใครสักคนแล้วเราต้องรอคอย เราต้องรอเขามาทักเรา เราต้องรอเขาวิ่งเข้าหาเรา แล้วเขาไม่วิ่งด้วยสิ อารมณ์ของคือเขาไม่วิ่งด้วยไง เขาก็ทำเหมือนเช่นคุณทำกับเขาแหละ คุณเขาก็ทำเช่น ถ้าคุณเฉยเขาก็เฉย ถ้าคุณไม่ทักเขาก็ไม่ทัก ถ้าคุณไม่คุยเขาก็ไม่คุย ทั้งที่ใจในจริงๆอ่ะมันดูรักกันอยู่ ในความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนคุณก็ค่อนข้างเอาแต่ใจนะ ค่อนข้างถึงดูเงียบเงียบก็จริง แต่ก็เอาแต่ใจตัวเองเหมือนกัน ถ้าไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณรู้สึกว่าเหนื่อยมากเกินไป คุณสามารถตัด back ตัดเขาออกไปจากชีวิตได้ แต่ตัวเขาเองเนี่ย กับตัวคุณเองเนี่ย พูดตรงๆมันมีจิตวิญญาณแห่งการเชื่อมต่อบางคนผูกพันกันมาแต่ชาติอดีตเลยนะ มันมีความรู้สึกเหมือนคนโดนของอะ่ะ คือเจอคนนี้ปั๊บเนี่ย ฉันรักมาก ฉันต้องการมาก ฉันคลั่งมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำไมรู้ไหม มันลืมกันไม่ลง แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรพัฒนา รักนี้มันมีกรรมอ่ะ มันตัดกันตัดแล้วตัดอีกตัดใจตัดไม่ขาด ตัดอาวรณ์ตัดไม่ขาดความรู้สึกมันยังฝันถึงกันยังคิดถึงกันในซอกเล็กลึกลึกๆในหัวใจยังไม่เคยลืมกันเลย ทั้งที่ก็พยายามจะตัดแล้วแหละนะคะไพ่ของ The Devil มาบอกว่าใครคนหนึ่งในที่นี้เนี่ยเจอกรรม เจอรักที่มีกรรม รักที่มีกรรม The Devil เป็นไพ่ของไพ่ปีศาจไพ่แห่งความทุกข์ ต่อให้รักกันมาก การมีกรรม กรรมในอะไรล่ะ บางทีบางคนก็ไม่โสด บางทีเรารักกันแต่เราไม่สามารถ commit กันได้ บางทีเรารักกันแต่เราก็ทำให้กันเจ็บ ไพ่ใบนี้ปรากฏเนี่ยมันไม่ได้เป็นรักที่มีความสุขแน่ๆค่ะ มันเป็นรักที่ทุกข์อ่ะ ไม่ว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรก็ทุกข์แหละ ยึดติดใจมันยึดติด ใจมันต้องการใจมันโลดแล่นไปกับบางสิ่งบางอย่างเขาน่าจะเป็นมากกว่าคุณหรือเปล่า แต่อาจารย์มองว่าคุณหลุดพ้นได้อะแต่เขาหลุดพ้นไม่ได้อะเขายังอยู่ในบ่วงกรรมนี้อยู่เลย เขายังอยู่ในความรู้สึก คือเขาก็พยายามจะทำทุกอย่างให้เขาอยู่ได้ balance ตัวเขาเองให้เขาโอเคมีชีวิตที่ไม่ต้องตกอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะแล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ มันมองถึงคนที่รักมีความรักลับๆด้วยแหละ มันมองถึงการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน เออ มันมองถึงใครบางคนเอาแต่ใจ เออ รักนี้เหมือนต้องทำใจอะอยู่กับความสัมพันธ์นี้อยู่กับพี่ต้องทำใจ ถ้ารักพี่ต้องรับได้ในนิสัยที่พี่เป็น ไม่ว่าจะเป็นนิสัย ไม่ว่าจะเป็นตัวตนของคนอีกคนหนึ่ง แต่อีกฝ่ายหนึ่งคงไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกค่ะ เพราะว่า The High Priestess ก็เป็นอารมณ์ที่แบบ คือรักมากก็จริง แต่ก็พร้อมตัดใจเด็ดเหมือนกัน แต่ก็เจ็บเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะ เจ็บมากๆเลยด้วย แต่อีกคนหนึ่งเป็น Emperor อย่างเงี้ย เช่นถ้าไพ่ใบนี้พักคู่กันอย่างเงี้ย มันก็รอดยากนะ จะบอกให้เลย มีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันละกัน มีความรู้สึกว่าอีกฝ่ายต้องการอีกฝ่ายต้องการ หรืออีกฝ่ายหนึ่งอยากให้รับสถานะที่ตัวเองเป็น นิสัยที่ตัวเองเป็น ฉันเป็นอย่างนี้ รักพี่ต้องเข้าใจพี่ รักพี่ต้องยอมรับพี่ได้ รักพี่ต้องเป็นอย่างที่พี่ต้องการ เวลาว่างพี่ก็คุยนะ เวลาไม่ว่างพี่ก็ไม่คุย เวลาทักไปพี่ก็อยากจะตอบพี่ก็ตอบ พี่ไม่อยากตอบพี่ก็ไม่ตอบ <laughs> และ The Empress เนี่ยไม่ได้รอคุณขนาดนั้น The Empress เนี่ยเป็นคนที่รักใครรักจริง รักมั่นคงจิตใจวกจิตใจไม่จิตใจมั่นคงลึกๆถ้ารักใคร แต่เป็นคนที่แบบเซนซิทีฟสูงมากๆ เขาจะไม่ยอมอยู่กับอะไรที่มันทุกข์อะไปก็ทุกข์อยู่ก็ทุกข์อะเพราะฉะนั้นรักเนี่ยมันต้องทำใจ ใครบางคนต้องการความชัดเจนและไม่ได้ความชัดเจนและทำใจในความรู้สึกนี้มานานหนึ่งทำใจในเรื่องของอะไร ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจมันมีอยู่แล้ว คนเขาคิดเยอะ เขาคิดหนัก เขาคิดมาก และต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องทำใจ ไม่มีความชัดเจน ใครบางคนในที่นี้พยายามตัดใจแล้วแหละ ตัดใจเหมือนเราเป็นอะไร เราเป็นอะไรกับเขา เราเป็นส่วนไหนของชีวิตเขา เราเป็นแฟนเหรอ เราเป็นคนที่เขารักเหรอ คนที่เขารักเขาทำกันอย่างนี้เหรอ มันอยู่ในระยะทำใจมันเนิ่นนาน ทั้งความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ทั้งความรู้สึกที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เติมเต็ม ทั้งอีกฝ่ายหนึ่งแบบว่าชอบควบคุม control หรือแบบเป็นในสิ่งที่ตัวเองเป็น และให้คนอื่นปรับตัวตามอะไรเงี้ย ยากที่จะเดินไปนะคะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีเมษค่ะธนู มังกร น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ไฟเมษสิงห์ธนูเอานี่คือความรักของคุณค่ะอ่ะไปต่อกันที่ ถ้าเขารู้ว่าคุณจะไปอ่ะความรู้สึกเขาเป็นอย่างไร ความรู้สึกของเขา เขาจะรู้สึกอย่างไร ถ้าเขารู้ว่าเราจะไปแล้ว เราไม่อยู่ตรงนี้แล้ว เขาจะรู้สึกอย่างไร ความรู้สึกของเขาที่รู้ว่าเราจะไป เขาจะรู้สึกยังไง แล้วเขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมล่ะ รู้สึกแล้วทำไหม เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงคะ เขารู้สึกยังไง มันไม่แตกต่างค่ะ ใช่ ในความรู้สึกของเขาคือมันไม่แตกต่าง จะอยู่หรือจะไปก็มีค่าเท่ากันเลย <laughs> อารมณ์ประมาณว่า ตอนอยู่มันก็เป็นแบบเนี้ย และตอนไปมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เจ็บไหมก็มันเจ็บอย่างนี้จนชินแล้วไง ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกอะไร ก็มันเจ็บจนชินแล้ว มันเจอสถานการณ์แบบนี้จนชินแล้ว เขาอาจจะมองได้ว่าการอยู่หรือไม่อยู่มีค่าเท่ากันค่ะ เนี่ย อยู่ด้วยความอยู่เป็นแฟนเหมือนไม่มีอ่ะ เหมือนไม่มีแล้วจะมีทำไม อารมณ์จะมีทำไม ถ้ามีใครสักคนที่บอกว่าเราเป็นแฟนกัน แต่ไม่เติมเต็มไม่สนใจ ไม่อะไรกับฉันเลย แล้วจะมีไปทำไม ความรู้สึกของเขาก็คือ คงจะแบบก็ได้นะ ก็ได้นะ จะไปหรือจะอยู่ก็ไม่ได้มีค่า เพราะตอนอยู่ก็ไม่ได้คุย ไม่ได้ทัก ไม่ได้ค่า ไม่ได้การเติมเต็ม ไม่ได้อะไรกันมากสักเท่าไหร่อ่ะ ตอนอยู่ก็ทุกข์อ่ะ ตอนไปก็ทุกข์อ่ะ เพราะฉะนั้นทุกข์เราไปดีกว่าไหม เขาก็ค่อนข้างจะมีความตัวเขาเองค่อนข้างมีเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะ หรือเขาคิดว่าเองตัวเองตัวคุณเองอ่ะ ก็ไม่ได้เลือกมาตั้งแต่แรกแล้วนี่ คุณเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณเองก็ไม่ได้เลือกฉัน ก็ไม่ได้ความชัดเจนกับฉัน ก็ไม่ได้ทำอะไรเพื่อฉันเลย ความรู้สึกของเขา ถ้าคุณจะไป เขาก็รู้สึกว่า ก็ไปก็ไป ก็ได้นะ ไปก็ได้ อยู่ก็ดี จะไปก็ดี มันดีทั้งอย่าง ทั้งสองอย่างอ่ะ เพราะว่าในความทรงจำ ความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันไม่ได้เติมเต็มกันตรงนั้น ไม่ได้มีช่วงเวลาแห่งความผูกพันที่น่าเสียดาย อารมณ์เนี้ย แล้วเขาจะ take action ไหม ถ้าเขารู้ว่าคุณจะไป take ไหม โอ้ย Two of Cups Strength คุณอาจจะดีลกับสิงห์ค่ะ คุณอาจจะดีลกับราศีกุมค่ะ เขาจะ take action ไหม ไม่หรอกค่ะ ไม่ทำ ไม่ทำ เขาก็คิดว่าจะทำไปทำไม เพราะรู้คำตอบอยู่แล้ว จริงๆ เขาอาจจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าในความรักความสัมพันธ์นี้ มันไม่สามารถจะพัฒนาได้ พัฒนาไปได้ไม่ไกล เหมือนเขารู้ตัวเขาอยู่แล้วนะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปได้ไม่ไกล มันพัฒนาวันหนึ่งก็ต้องจากอ่ะ เหมือนใครบางคนก็รู้เตรียมตัวตั้งรับเหมือนกัน แต่ว่าก็ลองจะอยากลองดูมั้ง จะอยากลองดูประมาณนี้ว่าเราจะเจอสถานการณ์ที่อดทนได้หรือเปล่า ไม่ take ค่ะ ไม่ take action หรอก เขารักคุณไหมล่ะ รักไหม โอ้โห ทั้งรักทั้งหลงค่ะ ทั้งรักทั้งหลง ทั้งเวรทั้งกรรม รักสิ ความรักความผูกพัน รักแบบไหนมันเป็นรักที่เหมือนลุ่มหลงมากกว่าความรักอะถ้าเป็นความรักที่มันมาจากพื้นฐานของความรักนะ มันจะไม่ใช่เป็นไพ่แบบเนี้ย นี่มันเป็นความคล้ายๆว่าหลงอะเป็นความรุ่มหลง บางคนอาจจะเคย puppy love กันในอดีต เคยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง เคยเป็นเพื่อนร่วมเรียน ฉันเคยแอบชอบคนคนนี้อยู่ในวัยเยาว์ พอมาเจอกันครั้งนี้แล้วรู้สึกโอ้โหแรงปรารถนามันไปมันเตลิดไปไกลอ่ะ มันอารมณ์นั้นอ่ะ รักไหมน่ะ มันหลงมากกว่า หลงไปเลย หลงไปบ้านอื่นเลย ทีนี้การหลงในความรู้สึกนี้ตอนที่เข้ามาเนี่ย มันเป็นความรุ่มหลงดึงจิตดึงใจ ดึงดึงกันไปหมดจนสติขาดบึ๋งเลยอะแต่พอเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นแล้วเนี่ย ก็เริ่มเรียนรู้ เริ่มตระหนัก เริ่มไตร่ตรอง เริ่มมอง หันไปมองในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของเราสองคน สร้างความเบื่อหน่าย สร้างความเซ็ง สร้างความรู้สึกว่าฉันเลือกถูกไหมอะกับการที่ฉันกระโดดลงมา เอาใจลงมาเล่นกับคนคนนี้ฉันเลือกถูกไหม แล้วเขาคิดว่าถ้าเลือกผิด ฉันก็เลือกใหม่ ฉันเลือกผิด ฉันก็กลับดึงสติตัวเองกลับไปรักตัวฉันเองมากกว่าประมาณนั้น รักทั้งรักทั้งหลง แต่ก็ไม่ได้หลงขนาดลืมหูลืมตาไม่ขึ้น หลงแบบมีสติ อารมณ์นั้น แล้วมันเป็นยังไงต่อ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ ปลดปล่อยตัวคุณเองปลดปล่อยตัวเขาโอเค ถามว่ามันจะเป็นยังไงต่อทุกคนต่างคนต่างได้ปลดปล่อยค่ะ แต่ถามว่าปลดปล่อยอะไรปลดปล่อยจากกันและกัน แต่ก็ไม่เคยลืมกัน ยังส่องกันอยู่ ยังมองกันอยู่ ยังเห็นกันอยู่ ยังเฝ้ารอกันอยู่ในลึก ในซอกลึกของหัวใจ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรกับความสัมพันธ์ ในขณะที่ต่างรอรอไม่ใช่ว่ารอแบบนั่งรอนอนรอไม่ใช่ รอเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งจะทำใจตัดใจได้จากความรักครั้งนี้ต่างหาก รอให้ตัวเองทำใจไม่เจ็บไม่ทุกข์ไม่ทรมาน แค่นั้นเอง ไม่ได้รอเพื่อให้ใครกลับมาค่ะ โอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ